อากาศมันเป็นเนาะ เจริญสุขเจริญพรออกตนญาติโยมทุกคนทุกท่าน เมื่อนี้ก็สิมาเบิ่งภาพบรรยากาศ มางตูบน้อยเนาะ จะเอาไปเฮ็ดบอนเมอร์ เอาไปตั้งสบอนเมอร์นะของไม่ออก ตั้งสบอนเมอร์เนาะบอนนี้มันก็ สีคับแคบใน ทางหน้านี่แหละหน้ากุฏิ ก็สิย้ายไปทางหลังพูน ย้ายไปทางพุ้น ไปตั้งไว้อยู่ทางหลังเนาะ ตอนเช้าๆได้มั้ง มุงหญ้า มุงหญ้าคือแต่เก่า นี่จะเป็นหญ้าที่ว่า พอออกเพิ่นเอาลงมา เออเนาะแล้วก็ซื้อน้ำแน่นะ ได้ซื้อน้ำเพิ่นพอออกไม่ออกเพิ่น ในบ้านนี่แหละ ไม้ที่เฮ็ดนี่ก็จะเป็น ส่วนหลายก็จะเป็นไม้แดงหมด ม้างออกเนาะม้างเทละสิ้นเพราะว่า ทางไปไม่ได้เนาะมันแคบ มันแคบ ในม้างออกเลย Jobang ก็สิเบิ่งภาพบรรยากาศ มาตอนมุงหรือว่าตอนอันนั้นต่อไปอีตอนนี้กำลังพากันม้างอยู่ กับพ่อเฒ่าหนูเพิ่นได้ลงมาซอยเนาะ นี่แหละ หลังจากที่ว่ามาแต่ตักบาตร มาแต่ตักบาตรอยู่วัดเก่า สงขาม ได้พากันเมนมื้อนี้ก็อากาศก็โอ้มีลมแน่มีลมแล้วก็มีพ้นเล็กน้อย ลมพัดรูดปูดมา อากาศถือว่าเย็นแฮง คือสิฮอด จนว่าสิบโมงเก้าโมงจนว่าตะเวนขึ้น อันนี้ก็ยังมีเห็นฮอดตะเวนพอคักแน่ซ้ำฮู้แต่ว่ามันแจ้งแจ้งน้อยหนึ่ง มันก็สิเอาแน่ ท้องฟ้าก็ได้ ครึมๆ อากาศก็ครึมดีแท้คุณ แต่ตอนนี้ก็สิฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วตอนนี้ก็ได้ เอาซ้ำเก้าแต่ว่าตัดหลังมือบ่พ่อใหญ่ นี่อันนี้ก็มางออกมาแล้วแปลนก็ได้ มีแต่สิได้มางอันนี้มัน ตัวนี้ มางออกมือ
แต่เล็กก็ยังหัก ใส่แห้งเกินมันก็หัก โอ้ยมาแจนะมา
มันยังคือคือเด็กแห้งแท้ โอ้ น็อตบ่ตกไปเงินข้างหลังผม
อืม นวด
โอ้นี่แหละงัด
แรงหมด
เอายังไง
ตอนนี้ก็ได้มางออกแล้ว ได้เหนียวเสาไปไว้ครั้งนั้น
ดิหันได้บ่
หันดูดิวตัว หันทางพื้นเนาะ มางออกเป็นเทเลซินบัดนี้ ง่ายมาตั้งอยู่ทางหลังเนาะพอไม่ออก ทางทิ้งหัวกุฏิ นี่แหละตั้งไว้บนนี้เนาะ คือว่าจะเป็นบอนผักเสาเนาะข้างหน้าก็จะเป็นหนอง แล้วก็ไผ่หนองข้างนะต้นไม้อ้อมเนาะ เนี่ยประมาณนี้เนาะแล้วก็เสียเบิ่งภาพบรรยากาศดี ตอนนี้ก็ได้เฮ็ด ได้เอามาตั้งอยู่ทางพี่แล้วเริ่มเป็นโครงห้างแล้วพอไม่ออก เป็นโครงห้างไว้เลยเนาะ เสือข้าวตัวนี้ นี่แหละเสียเบิ่งบรรยากาศ แล้วขึ้นเป็นโครงห้างไว้แล้ววันนี้ เดี๋ยวต่อไม้อันนี้ทางกลางมันเนาะ เดี๋ยวเสียเบิ่งภาพบรรยากาศอีกตอนต่อไป
ดื้อเนาะ คนละแนวเลยได้ยางทีนี่เห็นไหม
อืม <laughs> ขนาดย่างกายอยู่ได้บ่
เออ
<laughs>